เอฟ ห้าสี่สามสอง
สั่นไว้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  ท่องคาถาดูหลับตาก่อนนั่งสมาธิ
เออ
นั่งสมาธินั่งสมาธิ
มันเป็นลมเพลมพัด
นั่งสมาธิอ้าว
หลับตา
หลับตา
ท่องคาถา
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
จบคาถาค่อยๆลืมตา มองมาที่แม่ มันโดนลมพัดลมเพ
มันโดนลมพัดลมเพ เดี๋ยว
ของพวกนี้มันมากับอากาศ
ของพวกนี้มันมาจากอากาศ
แต่ไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้า
เดี๋ยวข้ารดน้ำมนต์ให้ก็หาย
เดี๋ยวข้าลดมนต์ให้ก็หาย
หยิบ สันอีก
หลวงคอหน่อยหนู
ไป ไปนะเอ็งอย่ามาอยู่ในร่างเด็กนะ ออกไป ออกไปเลย ไป ไปนะ ไป
แม่ไปจับมือเขาหน่อย
หันมาหาแม่ เอาละมันออกไปแล้ว
เอาละมันออกไปแล้ว
พามันกลับบ้านไปซะ
พามันกลับบ้านไปซะ
ทำไมอ่ะ
ครับ